อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนตื้อดืดตื้อตื้อ วันที่วัยรุ่นเมกาวันที่วัยรุ่นดูไบวันที่วัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้บนมือถือนะครับคนดูนะอ่ะมีเล่นทั้ง iOS และก็ Android แล้วนะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เปิดให้เล่นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเอออ่าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยายตะคิดนะผมทำสอนโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันมีให้เล่นแนวเนื้อเรื่องด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวพุดดิ้งโนตรึงเราเอ้ยไม่ใช่พุดดิ้ง ไอตัวแครอทนะครับแห่งเผ่ามิงนะคนดูนะโคตรีโคตรึงอ่ะมาดิครับน้องๆเอ๊มาโชว์ตรึงโชว์กอดสักหน่อยนะกันนะ ไหนว่าอืม จะเอา <coughs> พุดดิ้งมาลง ลงอ่า พี วี พี เอ้ยไม่ใช่ลง พี วี อี พี วี พี ซะหน่อยนะท่านผู้ชมนะมันมีแบบแนวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะจ๊ะ อยากเป็นประเต็นอยากเป็นประเต็นตี มาว่ามาว่า แนวเธอเสียงใจ เสียงเพลงมาดิโคตรตึงนี่ดินี่ดิสวยสวยตึงจัด โอ้โคตรโหดอ่ะ พุดดิ้งโนตรึง ได้เจอ มาว่ามาว่า โอเค เอ็มเกรด อยากเป็นประแตนอยากเป็นประแตนตื้อดืดตืดตืดต่อครับ โคตรีโคตรึงไม่ดึงได้ไงอะ มาว่ามาว่าเฮ้ยต่อให้ก่อนเลยนี่นี่กวาดทีเดียวโคตรโหด แครอทโนตึงแห่งเผ่ามิงนี่ไฟช็อตโอ้ตายหมดเลยเหรอวะ เกินโหดจัดรัสเซีย นี่เฮ้ยได้กล้องอะไรมาเมื่อกี้นี้ <coughs> กล่องไว้อัปเกรดตัวแน่นอนเลยนะอัปเกรดดาวนะฮะ ยายาใช่ไหมใช่มันหมดแล้วสองอันนะท่านผู้ชมนะมาคนดูเราจะไปทำภารกิจภารกิจอะไรพวกนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคุณดูเด้ <laughs> ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เย้ อ่านี่อะไรนี่โอเค ลงเลยได้ครับ ลงเติมเอาซาโบไปลงทีนึง ซาโบซาบูเฮผมไปชูมาซาบูเฮก็ไปชูไปซาบูเฮต่อไปกุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาว่ามาว่า ไหนใครมันบอกมันเจ๋งอ่ะฮะเจอพี่เข้าไปอ่ะตุยเย่ทุกราย ชาร์จพลัง นี่เลยครับเรียบร้อย โคตรึง เนี่ย อย่าไปโลเสีย เราแบบหนวดดำนะคนดูนะเออ เอาล่ะเอาล่ะเซเลิฟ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 เซเลิฟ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  มาว่ารับของสักหน่อยโอเคตึงเปรี้ยบวกมาห้าคะแนนนะครับ แล้วจะเสียงใจเหมือนเสียงเพลงไหนอันนี้เกาะอันนี้ใช่ไหม โอเค let's go อืมอันนี้ต่อไป มาสักตาหนึ่งแล้วกันนะคนดูนะ เอ๊ผมลืมดูโอ้ใกล้ได้ละอันนี้ มาเซเลิฟแดบแดบเลิฟแดบแดบวู้เซเลิฟแดบแดบเลิฟแดบแดบฮู้ เฮ้ยเจอแชงโอ้โหเจอแต่ตัวตึงนะฝั่งนั้นน่ะตายแล้วเราเอาพุดดิ้งลงมาซะด้วยนะคนดูน่าจะไหวไหมนี่ ไหวอยู่แล้วคนดูเรามาตัวตึงตัวก๊อต เรามาตัวบ้าแข่งยุค มาดิ หวันก่อนเลยสวยอุ้ย เออ มาดิ อุ้ยแม่งเอ้ยกดผิดโอ้เรียบร้อยโอ้พุดดิ้งพุดดิ้งอ่าอ่าอ่า เออ ตึงจ้าตึงจ้าโอเค สวยอุ้ย นี่นี่สวย สวย นี่ วู้ฮู้ นี่สวย แปลงร่างครับ เอาดิ สวยโอ้ เออ อุตส่าห์แปลงร่างเป็นซูรอน เออโอ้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 น่าจะตายนี่ เออเฮ้ยเฮ้ยซับรัวแท้ลูกพี่ ว้า นี่เลยครับสวย สวย นี่เป็นไงล่ะเอาดิเอาดิ นี่อุ้ย ว้าโดนได้ไงวะโอ้โหมันลบอัตตีเราได้ไปเถอะเอ้ย เออไม่ไหวเลยนะพี่ นี่ นี่อุ้ย แปะซื้อแก มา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  นี่กินโนคิสึ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยแต่อันนั้นโหดอยู่ไอตัวเมื่อกี้เราอะใช้ได้อยู่ สวย แบง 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 แบงเออเอาดิ เนี่ยเจอเสียงไทยนี่เนี่ยครับสวย นี่เอาดิเอาดิ แบงบาซูก้า เอาดิ มาดิมาดิ เออ เออ เออโอ้โห damage แดงนี่มันโหดอย่างนี้นี่เอง เออ นี่โดน นี่ เรียบร้อย ถึงจัดลูฟี่เราโคตรตึงอ่ะคนดู ถึงมือลูฟี่นี่โหดทุกตัว วัว เอาดิเอาดิโอ้ยเมื่อกี้นี่กด skill นี่ไม่ขึ้นคนดูเออ มาดิมาดิ เออ สวยสวยสวย โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอซับอ้า วัดได้อีก นี่สวยเหลาเลยดิ เออเออเอาดิ ทุบสักหน่อยอืม อืมบาสเกอยู่โอ้ เฮ้ยโหดจัด อีซีเคโดบือดิโอ้ย
そうか。
เฮ้ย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  ตายได้เลยนี่คนดู เจอตัวตึงเจอตัวตึง เออ เราเล่นแชงไก่เกินไปเปล่าวะ นี่ โอ้ยผมเกิด skill skill ส่วนเคาน์เตอร์นี้มากูตายแล้วเนี่ย โอ้โห โหดโหดคนดูมีฮอกแม่งโหดว่ะโหดจัดจัด ยอมรับยอมรับมันเลยว่ามันโหดจริงมันโหดจริง มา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 เดี๋ยวเอาพุดดิ้งลงนะครับ เรายังเรายังอ่อนชั้นกับสเต็ปพวกนี้มากนะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆฝึกไปนะครับแต่พุดดิ้งอะโหดคนดูแต่เราต้องเล่นให้ไม่ใช่พุดดิ้ง แครอทแครอทโอ้ย ชอบหลง แน่เธอเสียงใจเมื่อนำเสียงเพลง ให้ใจคืนเพลงบรรเลงเมื่อมา มาดิ นี่เลยครับสวนสวยพุดดิ้งเนี่ยเหลาเอ้ยไม่ใช่พุดดิ้งโอ้ยแครอทชื่อแครอทพุดดิ้งมาจากไหนก่อน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวย อุ้ย นี่เนี่ยเขาเหวาสวย เอาดิเอาดิแปลงร่าง นี่นะครับสวน สวย โอ้เพซิฟแฟกนี่ สวยสวย ดูดครับ ตึงจาดตึงจาดนี่นี่เขาบอกเขาบอกทีนึง สวย สวย เรียบร้อยฮะ โอ้ ตึงโคตร มาว่ะ มาว่ะ มาดิ มาดิ นี่ อุ้ย โว้ย ช็อต สวย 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 แปลงร่าง เอออือสวย สวย นี่นี่เขาบอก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 เออ สวย ตึงจ้าตึงจ้าพลังใส่ฟ้าโนตึงนะ ช็อต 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 สวย สวย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมชอบตอนนี้มันติด stun เนี่ยแหละคนดูโหดจัดจัดเลยอะมาว่ะมาว่ะโดฟลามิงโกนี่ นี่ สวย นี่เป็นไงล่ะ มาหน้ามาหน้า สวย สวย นี่ดิโหดจัดจัดเป็น combo นี่ระเบิดพลัง โอ้โหดเกิน ผิวนะคนดูผมบอกเลยเป็นสายที่ผิว เหมือนคาเวนดิสผสมเอนิวอ่ะ เนี่ยติด stun ตลอดเลยด้วย เอาว่าเอาว่า สวย ตึงจัด เฮ้เฮ้เฮ้ นี่ชนะหนึ่งครั้งนะฮะในวันนี้ แต่บอกเลยสู้ไอ้หงอนไก่ไม่ได้ถ้าไอ้หงอนไก่มาลง พี วี ไม่โหดจัดแต่มันเดินช้านะ เย้ได้มาสามสิบแล้วครับคนดู เนี่ยอันนี้เอาไปแลกได้นะแลกของได้ของได้แป๊บนึง ผมดูก่อน very good อันนี้ชนะเท่าไหร่โอเคอีกตาหนึ่ง ไปเลยจ้าโคตรตึงโคตร god เลยจ้าพุดดิ้ง no ตึง พุดดิ้ง no ตึง no god จ่าบูจับสัวพุนนาปีราฟูดิงอุนะอุไอ มาดิ นี่เนี่ยครับเขาบอก สวยนี่ สวย มาดิครับมาดิครับ อุ้ย ทีไปก่อนทีไปก่อนสวย มาดิมาดิ นี่สวยเขาบอก แอดเลยอุ้ยโอ้โอ้ อุ้ย มาดิมาดิอืมเขาบอก ปั่นปกติโคตรตึง สวยเจอพลังดูดเข้าไปครับ โว้ย เอาว่าว่ะ สวยตีครับเรียบร้อย
どこに目
ฮ่าฮ่าฮ่า
こっちよ。
เซรามูนเวอร์ชันไม่ตัดเล็บอืมเขาบอกครับ แหกเลยครับดูเข้าไป มาดิ เขาเอาหนึ่งปูกราฟเหรอ ปูกราฟเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนสวน มาดิมาดิ นี่ดูดไฟช็อต แปลงร่างใส่เลยนี่แปลงร่างอัดหน้าแปลงร่างอัดหน้า มาดิมาดิ สวย อืมนี่ ดูดอุ้ย โอ้โหโดนต่อยหน้าเออ โอ้แรงแรงแรงจัดเออ โดนย่ำกระหม่อม สวย โคโนดโคตรึงอู้แครอทเราตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแครอทโนตรึง นี่เขาบอกทีนึง สวย สวย สวยสวย นี่พลังดูดครับ โอ้ โดนแก๊สโดนแก๊สแก๊สน้ำตา นี่แก๊สน้ำตาเหรอแก๊สน้ำตาเหรอแปลงร่างครับ แบม สวย แอสเลยแอสเลย หมดจัด นี่เป็นไงล่ะล่วง โอ้โหดเกินคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย